วิธีทางกระบวนทัศน์ใหม่ที่ทำให้เรารู้จักโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนามากขึ้น
ข้อแรกเป็นโรงเรียนที่ไม่มีการสอบไม่มีการแข่งขัน เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข ข้อที่สองเป็นโรงเรียนที่ไม่มีเสียงออดเสียงระฆังปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในกิจกรรมเวลาใดกำกับตัวเองภายในให้มี self control มากขึ้น ข้อที่สามเป็นโรงเรียนที่ไม่มีครูอบรมหน้าเสาธงใช้เวลาเข้าแถวหน้าเสาธงเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ข้อที่สี่ไม่มีการจัดลำดับของผู้เรียนให้เกียรติผู้เรียนทุกคน เชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่แตกต่างไม่สามารถเทียบกันได้ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้าเราให้เกียรติผู้เรียนทุกคน ทุกคนเท่ากัน เราต้องเคารพกันและกัน เราไม่มีการชี้หรือว่าสั่งจะใช้การผายมือและขอบคุณผู้เรียนให้พลังงานที่ดีแก่กันและกันค่ะ
ถ้าอยากรู้วิธีการของโรงเรียนนี้หรือว่ามีความคิดเห็นที่อยากจะแชร์กันสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ